มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสเบิร์ดแฉสองผู้พันเขมรเอี่ยววางระเบิดล้ำเขตไทย กัมพูชายอมถอย ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวันชนะสวัสดีหรือว่าเสเบิร์ด ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกอรมน กรมยุทธการทหาร กองบัญชาการ กองทัพไทย โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า เปิดเผยความคืบหน้ากรณีทหารไทยถูกทุ่นระเบิดบริเวณแนวคูเลตช่องบก จังหวัดศรีสะเกษ โดยระบุชัดเจนว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวถูกวางในเขตไทย พร้อมเปิดชื่อสองนายทหารกัมพูชาที่เกี่ยวข้อง เสเบิร์ดชี้แจงว่าบริเวณต้นพญาสัตบรรณซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ ฝ่ายกัมพูชายอมรับว่าแนวคูเลตที่ขุดไว้เข้ามาล้ำในเขตไทย จึงได้กลบคูดังกล่าวและถอนกำลังออกจากพื้นที่ ย้ำว่าหากไม่มีการล้ำจริงเหตุใดจึงต้องถอย พร้อมกันนี้ยังระบุหลักฐานประกอบว่าทุ่นระเบิดถูกวางหน้าแนววางกำลังของกัมพูชา ซึ่งถือเป็นหลักการทางทหารปกติ และจุดระเบิดก็อยู่หน้าแนวคูเลตที่ล้ำเข้ามาในฝั่งไทย ยิ่งตอกย้ำว่าจุดดังกล่าวเป็นดินแดนไทยอย่างแน่นอน พลตรีวันชนะยังเปิดเผย ชื่อสองหน่วยทหารกัมพูชาที่เกี่ยวข้องได้แก่ พันสสน สามเก้าสอง สน มี พันตรีชุน โซพร ซึ่งเป็นผู้บังคับกองพันหน่วย ชพล สสนสาม มีพลโทลำ โซเคน เป็นผู้บังคับกองพัน ซึ่งทั้งสองหน่วยมีภารกิจในพื้นที่แนวชายแดน โดยเฉพาะด้านการวางกับระเบิดและการตั้งแนวกำลัง ซึ่งฝ่ายไทยเชื่อว่าทั้งสองหน่วยมีบทบาทเกี่ยวข้องโดยตรง กับการวางทุ่นระเบิดที่นับเป็นเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ หากไม่มีอะไรผิดปกติ ทำไมต้องถอยกลบแนว และบิดเบือนข้อมูล เสเบิร์ตตั้งคำถามพร้อมระบุว่าแผนที่แม้จะไม่ละเอียดนัก แต่ก็ยังชี้ชัดว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตไทยอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ พร้อมกระแสเรียกร้องให้ทางการกัมพูชา รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใส และตรงไปตรงมา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ